นี่เป็นน้องนำซับนะคะ ไม่ใช่น้องนำโชค ลองให้นำซับเปลี่ยนนำซับเข้ามาในคอกแล้วก็เอานำโชคออกนะคะ อยู่ในคอกไม่ได้เดี๋ยวชนกัน นำโชคมะลิเลี้ยงอยู่จ้ะ อันนี้เป็นน้องนำโชคกับ ไม่ใช่น้องนำซับกับน้องมีตัง น้องนำโชคพี่มะลิเลี้ยงอยู่จ้ะ อยู่นู่นก็เลี้ยงกันอยู่นะ
ไม่ได้รับเชิญมาหนึ่ง
น้องระวังระวังลูกระวังน้องถลายลงไปในน้ำเอาตัวดันออกมาเอาตัวดันเร็วๆทันไหม ดันออกดันดันดันอย่าให้ไปเดี๋ยวถลายลงน้ำ ดันไว้ดันไหวไหม ดันไว้เดี๋ยวน้องลง นั่นแนวขาดันไว้อย่างนั้นเขารู้เดี๋ยวเขา ลงละลงละลงละโอ้ยทำเป็นไม้อ่ะต้องให้น้ำโชคสอนไหมอ่ะน้อง ฮะ เด็กหนีเที่ยวแล้ว
เห็นน้ำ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 
กาดน้ำ เดินอ้อมเดินอ้อม
อ้อมกลับ
เห็นน้ำเห็นน้ำเห็นน้ำ
อ้อมกลับ เฮ้ยเดี๋ยวลงน้ำ กลับจะกลับ
กลับค่ะกลับ
แล้ว กลับบ้าน เฮ้ยอีกทางนึงที่ทางนี้
หนีกลับบ้านเอ้ยหนี <laughs> ออกจากบ้านไม่ใช่หนีกลับบ้าน
นู้นทางเข้าบ้าน
ต้องให้พี่มารีมาตาม
กลับบ้านกลับบ้าน
มาตามน้องกลับบ้านแล้ว
กลับโชค
หนีออกจากบ้านนะพี่มารีจับอย่างนี้นะคะถ้าเขาไปซ้ายพี่มารีก็จะดักไปด้วย
หินอย่าเธอก้อนใหญ่เธอกินไม่ได้น้ำโชค
ต้องให้พากลับ
นี่หิน นี่บ้านไม่อยู่ทางนี้ พลาสติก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 ไม่ต้องจ้ะไม่ต้องอย่า กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน บ้านหนูอยู่ไหนน้ำโชค นี่ ทาง เด็ก นี่ ดาลี่อยู่นี่นะ ดาลี่ก็อยู่นี่นะ ไป เด็กๆกิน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  กลับบ้าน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  ไป ไป หนีออกจากบ้าน